ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับผมตอนนี้ทางช่อง NayEuro เนี่ยได้ทำการเปิดร้านรับเติมแล้วนะครับผมที่ชื่อว่าร้าน NayEuro Shop นะผมรับเติมเกม Line Rangers ราคาถูกสุดคุ้มถูกกว่าในเกมทุกแพ็คอย่างแน่นอนนะครับผมสะดวกปลอดภัยแน่นอนเครดิตแน่นนะครับผมอ่านึกถึงจะเติม Line Rangers นะครับผมให้นึกถึงร้าน NayEuro Shop เท่านั้นนะครับผมโอเคเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยครับผม เอาเลยครับผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NayEuro เช่นเคยนะครับผมอ่าโอเคแล้วผมตอนนี้เกม Line Rangers เนี่ยทำการเปิดให้ผมให้ผู้เล่นได้เข้าเล่นไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมหลังจากการปิดอัปเดตไปนะครับผมประมาณ สิบโมงถึงสี่โมงนะครับผมอ่าก็เปิดตรงเวลาไม่มีเหลี่ยมเติมไม่มีบิดครับไม่มีเหยียดโมนะครับผมอ่าโอเคนะครับผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาพารีวิวนะผมว่ามีตัวไหนอัพเก้าดาวได้บ้างแล้วก็มีตัวไหนเนี่ยที่เข้ามาใหม่ได้บ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวของตัวใหม่ในเดือนนี้กันเลยละกันนะครับผมไปเลยนะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวจะมีเปิดกาชากาชาทิ้งท้ายสองรหัสนะผม ไอ ดี แรกนะผมก็เป็น ไอ ดี ผมเองนะผมที่ผมจะเปิดกาชาหาเลยนะผม ไอ ดี สองก็จะเป็น ไอ ดี ของทางบ้านนะผมที่ส่งมาให้นะผมอ่าชื่อว่าน้องน้องน้องม่อนหรือเปล่าถ้าผมจะไม่ผิดนะครับผมอ่าน่าจะใช่นะครับผมก็ผมก็คุยกับน้องเขานานแล้วแหละนะก็ น่าจะจำชื่อได้อยู่นะครับผมท่านผู้ชมอ่าโอเคนะผมเรามาดูตัวของไว้กันเลยนะผมอ่าโหท่ามันโคตรเฟี้ยวนะครับผมหล่อเฟี้ยวกระเจียวเรืองแสงนะครับผมโอเคนะผมเรามาดูกันเลยนะครับผมเป็นไหวพริบธาตุมืดนะครับผมอ่าดูมีแววเป็นตัวนาเมจซะด้วย อ่าโอเคนะผม อ่าอุ้ยเล่เล่น้อยนะเล่น้อยนะสำหรับร่างปกตินะครับผมโอเคเรามาดู skill หนึ่งกันเลยนะฮะท่านผู้ชม skill หนึ่งนะครับผมว้ายเฮียตัวนาเมจนะครับผมอ่าก็เป็นการสร้างความเสียหาย สามพันเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลงในพื้นที่แล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun อีกหกวินะครับผมอ่า skill นี้ไม่เป็น skill ทะลุอมตะนั่นเองนะครับผมก็เออถ้าทะลุอมตะเนี่ยมันจะดูดีมากเลย skill หนึ่งนะครับผมโอเคเรามาดู skill ที่สองกันเลยเพื่อมันอาจจะดีกว่า skill หนึ่งเป็นก็ว่าได้นะครับผมท่านผู้ชมนะโอเคนะผม skill สองครับผมอ่าโอ้ยเอ้ยเอ้ยเชี่ยตัวนาเมจครบเซตเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้ยเอาแล้วแสงแสงมันจะอยู่ได้ไหมแสง อ่าโอเคนะผมก็ skill หนึ่งเป็นการยกเอ้ยไม่ใช่ดิ skill สองนะครับผมอย่างแรกเป็นการยกเลิกมาตราห้าวินะครับผมสร้างความเสียหาย สามพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ลงในพื้นที่นะครับผมลดพื้นที่ในการใช้ทักษะศัตรู หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมก็คือลดพื้นที่ในการใช้ทักษะศัตรูนะผมให้ทำให้ศัตรูเนี่ยใช้ skill ได้สั้นลงมากเลยนะผม หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะท่านผู้ชมนะโอ้โหถือว่าเป็นตัวที่ skill ออกมา ดูดูแบบดูดูหนักแน่นดูรุนแรงมากเลยนะท่านผู้ชมนะความสามารถนะผมก็เป็น Last Attack นะครับผม อ่าความสามารถอีกอย่างก็โอ้เช็ดดูไม่น่าเป็น combo ได้แฮะอ่าก็ออกแนวเป็นการที่ว่าเราอ่ะตัวนี้นะผมก็จะเป็นการตัวละลายสายพลังแบบเน้นๆนะผมก็คือตีทะลุการต้านทักษะสายพลังเน้นๆนะครับผมก็คือมีโอกาสทำให้ต้านการต้านทักษะ ของศัตรูชนิดพลังไม่มีผลเมื่อตัวนี้โจมตีนะครับผมก็คือตีทะลุต้านต้านพลังไปเลยคือรับ damage เต็มๆไปเลยนะครับผมสำหรับสายพลังนะ โอเคนะผมสำหรับนะครับผม เอ่อ combo นะครับผม combo ในร่างเก้าดาวมีอะไรบ้างนะผมอ่าก็มีอ่าต่อต้านลงเสน่ห์ก็คือต้านลำนำเย้ายวนฟื้นฟูแร่ธาตุสร้างร่างโคลน plus แล้วก็ เออเพิ่มได้สามร้อยนะครับผมอู้ ไอ ผมว่านะถ้าเป็นถ้าเป็นเอ่อความสามารถเก้าดาวนะผมผมเอนไปทางร่างร่างโคลน plus มากกว่านะผมทำไมผมถึงเรียกว่า plus งั้นเหรอเพราะว่าร่างโคลนตอนนี้มีสองชนิดนะผมก็คือร่างโคลนปกตินะครับผมร่างโคลนปกติก็จะอยู่ใน เอ่อโคลาโบที่ผมคิดได้ก็จะมีอินุยาชะนะครับผมมีตัวอินุยาชะแล้วก็ซากุระนะครับผมก็เป็นร่างโคลนปกตินะก็มีโอกาสนิดหน่อยนะผมที่จะผลิต Ranger สองตัวโดยใช้แร่ธาตุเพียงตัวเดียวนะครับผมแต่ถ้าเป็นร่างโคลน plus เนี่ยคุณก็จะได้ มีโอกาสนะผมปล่อย Ranger สองตัวโดยใช้แร่ธาตุตัวเดียวนะผมมีโอกาสมากกว่าเดิมนะผม อ่าโอเคนะผมอันนี้ผมไปถามคนที่มีอาดูบิแล้วผมเขาแล้วเขาใช้ร่างอันนี้ก็คือมีโอกาสออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กว่าได้เลยนะผม ห้าสิบหกสิบ เลยนะโอ้โหถือว่าสูงมากๆเลยนะผมท่านผู้ชมนะอาจจะเพิ่มไปเจ็ดสิบเลยก็ได้นะผมเพราะว่ามันมีโอกาสมากกว่าเยอะนะผมเห็นไหมมันบอกว่ามีโอกาสสูงนะครับผม อ่าประมาณนี้เลยนะผมก็อันที่ดีที่สุดเนี่ยผมก็ให้ร่างคนอยู่แล้วอันรองลงมาผมก็ให้ฟื้นฟูนะครับผมไม่ใช่ฟื้นฟูเออเพิ่มแร่สามร้อยนะผมอ่ะรองลงมาอีกทีก็คุณคุณผู้ชมต้องไปตัดสินใจเองระหว่างสองอันนี้นะครับผม อ่ะโอเคนะผม ต่อไปต่อไป ตัวที่สอง แซลลี่แซลมอนโลนะครับผมว่าน่ารักจังเลยนะ โอเคนะผม skill แรกอ่าโอเคเป็นว่องไวธาตุไฟต้องลืมบอกนะครับผม อ่าโอเคพ่นโชยุนะครับผมยกเลิกตัดศัตรูนะครับผมสร้างความเสียหาย สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมลดพลังโจมตี สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้เป็นตัวนาเมจไฟมาอีกตัวแล้วแฮะรู้สึกว่าจะมาตบตัวของมูลน้ำชาอีกแล้วนะครับผมอ่า skill สองนะผมเป็น skill กินซูชิก็คือเพิ่มพลังโจมตี สามร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราใช้ทักษะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยกเลิกผลลัพธ์ด้านลบพรรคพวกนะครับผมอีกนะฮะโอ้เป็น skill ที่ถือว่าอ่า skill สองถือว่าเฉยๆปานกลางนะผมแต่ skill หนึ่งก็ถือว่าเออใช้ได้นะผมพอใช้ได้นะ skill ก็ถือว่าออกมาดูดีใช้ได้เลยนะผม อ่าโอเคนะผมความสามารถก็เป็นการสร้างละครแบบปกติอ่านี่ไงที่ผมบอกไปตอนที่ผมรีวิวตัวของไว้นะผมก็นี่แหละนะผมก็เป็นตัวเอ่อความสามารถนะผมที่มีร่างคนปกตินะผม อ่าโอเคเรามาดูความสามารถของเก้าดาวกันเลยละกันนะครับผมอ่าก็มีเฮือกสุดท้ายนะครับผมก็คือเป็นอมตะห้าวินะครับผมมีโอกาสสูงเลยนะที่มันจะติดความสามารถนี้นะครับผมฟื้นฟูแร่ธาตุแล้วก็ต่อต้านการเปลี่ยนสภาพก็คือเราสามารถต้านเจมืดหรือบอสซีโอได้นะครับผมมีโอกาสก็ค่อนข้างสูงเลยแหละเอ้ยไม่ใช่สูงดิคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแหละท่านผู้ชมนะอ่าโอเคนะผมตัวต่อไป ตัวนี้ทำเก้าดาวด้วยนะคุณผู้ชมลืมบอกนี่ ซูชิโอโทโร่นะครับผม ต่อไปก็เป็นปลาปลากระทงนะครับผมอู้ยดีไซน์มีแต่ตัวน่ารักจังเลยนะครับผมก็ อ่าโอเคเป็นธาตุไฟสายพลังนะผมอันนี้ไฟมาคู่นะรอบนี้นะครับผมอ่าสงสัยไฟมันจะเป็นลูกเมียน้อยเกินไปนะครับผม อ่าโอเคนะครับผมเรามาดูกันที่ skill หนึ่งกันเลยละกันนะครับผม skill หนึ่งนะผมเป็นการเคลื่อนที่ไปกองทัพศัตรู skill นี้เนี่ยความสามารถมันคุ้นกับตัวหนึ่งก็คือฮิกุราชิโทวะนะครับผมก็คือการข้ามแบบไม่สนว่าเออศัตรูมันจะโดน skill หรือไม่โดน skill ศัตรูเลยนะผมก็มันจะมีความแตกต่างคำว่าสลับสลับเคลื่อนที่นะผมสลับตำแหน่งนะครับผมก็คือสลับเนี่ยก็คือสลับแบบสลับตำแหน่งกันเลยนะผมก็ Ranger ศัตรูอยู่ตรงไหน Ranger ก็สลับแทนนะผมแทนที่ไปเลยนะผมแต่อันนี้คือข้ามไปเลยนะผมสร้างความเสียหาย สองพันหกร้อยเปอร์เซ็นต์ ลดระยะโจมตีศัตรู สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม skill สองนะผมเป็นการเพิ่มระยะโจมตีนะผมโอ้ย skill นี้ ดูเหมือนเล็มเลยแฮะเพิ่มระยะโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าโอเคดูดีอยู่นะผมหลบทักษะนะ เพิ่มอัตราความแม่นยำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะผมโอ้ถือว่าโหดใช้ได้เลยแหละท่านผู้ชมนะ โอเคว้าเอาแล้วผมเจอความสามารถโกงแล้วนะท่านผู้ชม อ่าโอเคนะผมเพิ่มสุดท้ายก็เป็นอมตะเจ็ดวินะครับผมก็ไอตัวเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนโทวะผสม Goblin Slayer ซึ่งเป็นธาตุไฟนะครับผมคือข้ามไปใช่ไหมถ้าข้ามถี่เนี่ยมันก็จะติดความสามารถเนี้ย ก็คือเอาจริงนะผมมองว่าตัวเนี้ย กับชินละเนี่ย ผมว่าแนะนำไม่ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับผมก็คือดู skill มาแล้วนะ ถึงมันจะไม่ถึงอมตะนะผมแต่น่าจะสร้างความปั่นป่วนให้กับศัตรูได้อย่างมากเลยนะครับผม โอเคนะผมก็ประมาณนี้เลยนะผม อ่าเราไปดูตัวอื่นกันเลยแล้วกันนะว่าสามารถปั้นตัวอะไรได้บ้างนะผมแต่แต่อาจจะไม่ได้รีวิวละเอียดขนาดนั้นนะครับผมกลัวคลิปจะยาวเกินไปนะฮะ โอเคนะผมเห็นมาว่ามีอยู่สาม สามตัวมั้งนะครับผมก็ อ่าโอเคก็มีบาวนะผมมามีอันเดดนะฮะผมมีบาวไฟนะฮะผมบาวมายากลลึกลับโอ้ดีไซน์ตัวนี้เท่จริงนะผมเป็นแนวดำๆไหมผมว่าดำๆมันเหมาะกับสีทองมากเลยรวมกันมันจะดูแบบดู perfect ดูเฟี้ยวมากค่า status ถือว่าเวอร์นะครับผมตัวนี้นะอาจจะอึดสุดในเกมเลยก็ว่าได้น่าจะอึดแซงอนูบิสเลยก็ว่าได้นะครับผม ต่อไปนะครับผมก็เป็นสล็อตนะครับผมอันนี้ผมดีใจอย่างก็คือสล็อตปั้นเก้าดาวได้นะครับผมดีใจมากๆเลยนะตัวนี้นะผมเพราะว่านะครับผม เพราะว่าตัวของ ไอ ดี หลักผมก็มีสล็อต max อยู่แล้วนะผมก็เก็บวัตถุดิบเพิ่มเอาละกันนะครับผมเพื่อที่จะปั้นสล็อตเนี่ยเป็นร่างของเก้าดาวนะครับผม มาดูดูความสามารถสิโอ้โหอันนี้คือขีปนาวุธมาออกกิจการโอเคร่างคนดีสุดนะผมท่านผู้ชมนะครับผม โอเคโอเคท่านผู้ชมเราเหลาตั๋วกันเลยละกันนะครับผมโอเคมี โอเคครับผมเดี๋ยวผมเพิ่มมาอีกนะครับผมโอเคอุ้ยกิวผมเข้าอันดับห้าร้อยแล้วนะผมใครอยากเข้ากิวก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะผมโอเค ไปนะผมดูเคียอาขาดอันเดียว ซื้อได้อันเดียวเลยโอเคไปคนดู ห้าตั๋วเน้นๆออกไว้ผมดีใจหน่อย นะครับผมโอ้เจมแวมไพร์นะครับผม มายากลเอาแล้วเอาแล้วโอ้โหเดนนี้จะเอาใหญ่ไปไหน ไหมเอาแล้วชิบหายแล้ว สาวคีย์บอร์ดออสตา what the fuck โอเคขอรีตู้ก่อน ขอใหม่ละกัน ไว้ไหนไปทางไว้หน่อยสิไปท่านผู้ชม เอาให้ได้แมวโอ้โหแมวไม่ร้องผมเกลือเลยเยอะ ท่านผู้ชมอาจจะไม่ค่อยได้ยินหรือผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าท่านผู้ชมได้ยินหรือเปล่านะผมมอเตอร์โบ๊ทนะฮะ แมวกวักโอเคตัวนี้เป็นตัวกวักโชคนะครับผมรอบต่อไปจะเป็นดีแน่นอนนะครับผม พูดไปงั้นแหละนะผมมโนไปเองนะผมท่านผู้ชมนะฮะ โอ้โหเกลือจัดนะผมแปดสิบตัวผมมา จี เอ็ม มันไม่มีความหมายเลยที่ผมสะสมมาน่ะ เอาแล้วเหลืองแล้วโอ้เชิดเสียครั้งสุดท้ายผมต้องใช้สูตรแล้ว ขอดีตู้อีกรอบ มาสามครั้งปฏิหารก่อนละกันนะผมอันนี้ผมจะปล่อยตอนกดตอนอ้าปากนะผมคนดู โอเค อ้าปากปึ๊บตุ๊บ ปุ๊บปุ๊บตุ๊บตุ้ม โอเคผมไม่ใช่สุดแล้วแม่งท้อคงไม่ออกให้แหละนะครับผมท่านผู้ชมมาขนาดนี้แล้วมันคงเกมคงไม่ออกให้แล้วนะครับผมถ้าห้าตัวสุดท้ายออกนี่คือก๊อตมากๆนะครับผมจัดไปห้าตัวสุดท้าย อ่าการดองครั้งนี้ขอแบบไม่ผิดหวังนะ จี เอ็ม นะ โอเคนะผมไป ไอ ดี ต่อไปเลยแล้วกันนะผมเป็น ไอ ดี ของทางบ้านนะผมก็ผมไม่มีอะไรจะพูดกับ ไอ ดี หลักตัวเองแล้วนะผมเพราะว่ามันเกิดชิบหายเลยนะคนดูนะ โอเคนะครับผมมาต่อกันที่ ไอ ดี ของน้องม่อนเลยนะผมโอ้โหเป็น ไอ ดี ที่ผมมองว่าตึงมากๆเลยนะผมมีทั้งเอ่อตัวเก่าสุดเทพอย่างเช่นมิลิโอดัสด้วยนะผมมีทั้งเอลซ่านะผมซึ่งตอนนี้ก็ยังใช้ดีอยู่นะแต่เกียร์น้องผิดไปนิดนึงนะผมช่องสุดท้ายควรเป็นกระเป๋าก็ได้นะผมโอเคนะผมก็ น้องเขาตอนนี้มีงบให้ผมนะผมก็คือหนึ่งร้อยสิบตั๋วนั่นเองนะผมจะเหลายาวเอาให้ได้ไว้นั่นเองนะผมไม่ได้ไว้ไม่เลิกนะผมจัดไปท่านผู้ชมนะผม ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะผมคลิปนี้น่าจะยาวพอตัวแล้วนะผม ทะยานยามไม้มาแล้วเอาแล้ว เฮ้ยโอเคซูชิห่อสาลายโอเคโอเคได้แล้วนะผมสำหรับตัวใหม่ในเดือนนี้นะผมออกแล้วออกแล้วกูอยากได้ไว้อีสัตว์นี่ โอเคนะผม ไว้ไว้ออกมาหน่อยไว้โอ้โหตัวใหม่ออกไม่เป็นไรนะผม โอเคแต่ผมอยากรู้อยู่ว่าตัวใหม่มัน skill เป็นไงเดี๋ยวผมเออลืมให้ดูระยะ skill เลยนะท่านผู้ชมนะโอเคนะผมตอนนี้ผมปล่อยยาวแล้วผมเชี่ยอย่างเกลือเลยท่านผู้ชมโอ้โหเอ็ดเวิร์ดบินไม่ต้องมาก็ได้นะ ผมยิงมาป่าโอ้โห คือต้องการไว้ตอนนี้ท่านผู้ชม คือหมดไปจะสองร้อยตั๋วแล้วไม่ได้รวมไอดีหลักด้วย ไม่ออกผมร้องนะวงการไม่ออกผมร้องนะ บ๊อบไอเคียโอลิเวอร์กูมาโอลิเวอร์ วี สอง โอ้โหหมูป่าโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยี่สิบสุดท้ายแป๊บนึง มันเป็นเลขเป็นเป็นเลขที่เราต้องพึ่งดวงขั้นสูงสุดนะคุณผู้ชมมายกเลิกหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดไปยกเลิกเจ็ดครั้งปฏิหาร เชี่ยหมัดเมาตึงๆ ไป ฮึบคนสี่โอเรียบร้อยดีนี้ผมก็ ตามนั้นแหละนะผมสำหรับคุณน้องม่อนนะผมก็ขอโทษด้วยนะผมที่ผมเปิดให้เกลือได้นะผมโอ้เศร้าใจจริงๆเลยนะผมโอเคเดี๋ยวผมมาดู skill เพิ่มเติมของไอ้ตัวนี้ละกันนะผมระยะยืนตัวนี้อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดถือว่าใกล้พอตัวนะผมระยะยืนของแซลมอนโลนะผมอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบจุดโอเคได้อยู่นะผมสำหรับสายว่องไวอันนี้ยืนอยู่ที่เก้าสิบจุดก็คือเป็นตัวชนเกือบจะใกล้ที่สุดนะครับผมอ่าถ้าใกล้กว่านี้ก็สักประมาณ ห้าสิบหกสิบ จุดก็คือชิดไปชิดเลยนะผมโอเคนะผมก็ขอจบคลิปเท่านี้ละกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ